สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับอยู่กับยูนชาแนลตามเคยนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนมาคัดแยกเมล็ด ข้าวนะครับผมคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อที่จะเอาไปหว่านนะครับ การคัดแยกเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็วิธีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ เพื่อที่จะไป หว่านที่นาของเรานะครับ เพื่อให้เกิด ประโยชน์สูงสุดนะครับ ให้งอก 100% นะครับ เราก็มีวิธีดังนี้นะครับผมอันนี้เป็น วิธีของผมนะครับ อันดับแรกผมก็ต้องเลือกเมล็ดข้าวพันธุ์ ปีต่อปีนะครับผม อันที่สองก็คือ นำข้าวเปลือก ไปสีดูนะครับผมสำหรับคนที่ ไม่มีโรงสีก็สามารถไป ให้ โรงสีข้างบ้านหรือว่าโรงสีประจำหมู่บ้านเขาสีให้นะครับผม เครื่องนี้ผมจะคัดแยกหญ้านะครับผมเดี๋ยวสังเกตดูดีๆว่า ตอนนี้หญ้ายังไม่มีนะครับผมหญ้ายังไม่มีเดี๋ยวเราจะมา คัดแยกดูนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมตามภาพเมื่อกี้นะครับผม เราจะมาดูการแยกพันธุ์ข้าวเปลือกของเรานะครับ นี่ครับผม ปีนี้เราจะใช้พันธุ์ข้าวเปลือกอยู่ที่3ถุงปุ๋ยเล็กๆนะครับถุงปุ๋ยนี้นี้และกันนี้นะครับผม ซึ่งเราได้ทดสอบแล้วมันก็คือโอเคนะครับ นี่ครับผมเมื่อกี้ตรงนี้เราได้ถ่ายให้ดูว่ามันยังไม่มีเศษอะไรนะครับ มันยังไม่มีเศษอะไร คือเศษที่เราคัดออกมาได้ก็คือ เมล็ดหญ้าล้วนๆนะครับผม คัดกรองจาก ตะแกรงเบอร์9นะครับผม ข้างบนเป็นตะแกรงเบอร์10เมล็ดพันธุ์ที่เราคัดได้นะครับ อาจจะไม่ 100% มากนะครับแต่ว่ามันก็ยังพอ คัดเอาพวกเมล็ดหญ้าออกได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนติดตามนะครับผมเพราะว่าเราจะทำคลิปตั้งแต่ การหว่านใส่ปุ๋ยจนเกี่ยวข้าวนะครับว่าเราจะใช้ทุนเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ใช้ปุ๋ยอะไรมั่ง แล้วท้ายที่สุดแล้วมันจะได้กำไรหรือเปล่านะครับ จะได้กำไรจะขาดทุนจะได้ข้าว หรือไม่นะครับผมก็ขอให้ทุกคน ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจการทำคลิปแล้วก็ในการทำนาด้วยนะครับ ก็ทำไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับผมก็ ไม่ได้เก่งในการทำนานะครับเพิ่งทำนา ปีแรกเหมือนกันนะครับอยากให้ทุกคน ทำไปพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ